Good morning. ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ Lyngen North นะ ที่นี่ โอ้โหจะให้ดูนะ เป็นยังไงอ่ะ เนี่ยมันจะมี ที่พักบ้านพักอย่างนี้นะ เอ่อไม่กี่ยูนิตนะ อันนี้เป็นข้างบ้านมีมีเจ้าหนึ่งมาพัก แล้วก็เราก็ กำลังชาร์จรถอยู่ที่นี่ แล้วก็ เนี่ยอันนี้เป็นห้องของเรานะ แล้วก็เนี่ย วิวสวยมากเลยอ่ะ เห็นภูเขา เขาจะเรียก Lyngen Alps นะเนี่ย ภูเขาสูง สวยดีเลยเนี่ย มีหิมะ โอ้ อันนี้ก็ลมแรงนะหนาว เดี๋ยวเข้าไปให้ดูในห้องหน่อยนะ เป็นยังไง เนี่ยทุก ทุกห้องมันจะมีชื่อ เอ่อ planet อันนี้เป็น Tellus อ่ะ เข้ามาหน่อยโอ้ยหนาวข้างนอกหนาวในนี่ ในบ้านนี่อุ่นสบายดีเลยอืม เราก็ พักที่มันเป็นร้อยแปดสิบองศา เนี่ยเลิศมากเลยนะวิวอ่ะสุดยอดเลย มันไม่มีที่ไหนที่ Norway ที่มีอย่างนี้เลยนะนอกจากเออ แต่มันจะมี ที่ลัปลอน ที่ Finland แล้วก็อันนี้เป็นร้อยแปดสิบองศา ฝั่งโน้นเป็นสามร้อยหกสิบองศาแต่ว่า ผมว่าร้อยแปดสิบนี่มันเลิศกว่าเพราะว่า สามร้อยหกสิบนั้น กระจกมันไม่ไปถึงพื้นแต่ว่าที่นี่อ่ะ มันไปถึงพื้นเลยเนี่ย เห็นวิว พาโนรามาวิวเลยนะ สุดยอดเลยโอ้ แล้วอันนั้นเป็นแถวสองนะอันนี้ก็ร้อยแปดสิบองศาเหมือนกัน อันนี้แถวหน้าสุดมันจะเป็นอย่างนี้นะ แล้วก็นี่มีสามร้อยหกสิบ เอ่อคิดว่าเขาเออเขาเพิ่งจะซ่อมแซมหน้าร้อนนี่เออตอนนี้มันเปิดแล้วเนี่ยอ๋อเป็นอย่างนี้ ฮึโอ้ก็เลิศดีนะ แล้วอันนี้โซน่านะ เข้าไปในนี้เป็นไฟฟ้านะ อู้ อันนี้ โอ้เป็นอย่างนี้ เข้าไป แล้วก็มีที่นั่งหลายที่ แล้วเนี่ย วิวจากนี่อ่ะ โห โคตรเลิศเลยอ่ะ แล้วนี้เป็น hytte นะเป็นบ้านใหญ่นะมีเตียงมีห้องน้ำห้องนอนหลายห้องเลยนะ ก็สำหรับครอบครัวใหญ่นะแต่ว่า อันนี้มันก็ไม่ได้วิวสวยเท่า ฝั่งโน้น อันนี้ร้านอาหารนะชื่อซูลวิน ซูลฮะ ซันวินเพราะนั้นซูลวิน อาหารเช้ากับดินเนอร์อะไรเขาก็เสิร์ฟที่นี่นะ แล้วก็เห็นวิว อัลป์ส แล้วก็ที่พักก็อยู่ข้างล่างนี่ แล้วโซนอันนี้ไม่รู้มันเปิดไหมเนี่ย มันต้อง <laughs> แต่ว่าก็ถ้าคุณอยากจะได้เซลฟี่อยากจะถ่ายให้มันมี background สวยๆนะที่โซน่าก็ต้องเป็นที่นี่ Good morning อ่าตอนนี้นะเราอยู่ที่ Lyngen North แล้วก็เราก็ได้พักที่นี่ตั้งหลายวันนะ วันอื่นนี่มันอากาศไม่ค่อยดีนะ มีหิมะด้วยนะ แล้วเราก็ไม่ค่อยทำอะไรก็แค่ <laughs> พักผ่อน แล้วก็ไปกินข้าวไปกินดินเนอร์ที่ร้านอาหารข้างบนนั่นนะแล้วก็กินอาหารเช้าด้วยนะ แต่ว่าวันนี้เราจะไปกินอาหารเช้าอีกที่หนึ่งนะ อ่า และเมื่อเช้านี้ผมก็ได้ถ่าย time lapse เนี่ยมันมีกล้องกำลังถ่าย time lapse นะ ผมใช้สองกล้องเลยถ่ายหลายที่ แล้วก็อันนั้นมันยังไม่เสร็จนะ แล้วเราใช้เวลาตั้ง สาม วันนะกว่า <laughs> รถมันจะชาร์จถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์นะเพราะมันช้าหน่อย แต่ว่าไม่เป็นไรหรอกเราก็อยู่นี่หลายวันอยู่แล้ว เมื่อเช้าเนี่ยมันเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็ผมก็อุ่นรถมันก็ตกไปถึง เก้าสิบแปด แต่ไม่เป็นไรหรอก เราจะ check out พรุ่งนี้ แล้วก็ plan ตอนนี้นะคือเดี๋ยว ปิดอันนี้หน่อยปิดนี่หน่อย เนี่ยโอเค เราอยู่ที่นี่ Lyngen North ที่แถวนี้มันชื่อที่นี่มันชื่อ Spåkenes แล้วก็แถวนี้มันชื่อ Lyngen นะ ก็ตั้งชื่อ ที่พักนี้เป็น Lyngen North แล้วเราจะขับไป Storslett เนี่ยจะไปกินอาหาร เอ่อเนี่ย På Taket Cafe มันจะอยู่ประมาณ ยี่สิบสาม กิโลเมตรจากนี้ใช้เวลา ยี่สิบห้า นาทีขับไปโน่นนะ แล้วก็โอเค เดี๋ยวเราจะรออีก นิดหน่อยนะ ให้กล้องมันถ่ายเสร็จ เราก็จะ ให้แอมมาในรถแล้วก็ขับไป กินข้าว เรามาถึงเซอร์ชูสนะนะเราไม่ไปสตูแต่ว่ามันก็ ที่ใกล้ๆกันนะเซอร์ชูสนะ แล้วก็แอมไม่มาด้วยเพราะว่าเขา เเขาเวียนหัวแล้วก็ได้อ้วกหลายครั้งนะเขาก็อยากจะอยู่ที่ที่ห้องพักแล้วผมก็มาที่นี่ มาซื้อ take away นะ แล้วก็เนี่ย ที่นี่ก็มี Supercharger นะ วี สอง Supercharger แล้วก็ มีร้านอาหารเนี่ยนะโพทอกคาเฟ่ผมเพิ่งจะสั่งอาหารนะนะ แล้วก็กำลังรอ เอ่อ ในวันนี้นะ วันแรกเลยที่มันอากาศดี แถวนี้ แล้วก็ <laughs> เราจะเช็คเอาท์พรุ่งนี้ก็แปลว่าวันนี้เป็น โอกาสสุดท้ายมั้งไม่รู้ว่าเราจะเห็นแสงเหนือไหมเนี่ย แล้วก็ทางเหนือนี่นะหน้าหนาวนี่ก็ตะวันตกเร็วนะเนี่ย ตอนนี้กี่โมงแล้ววะ เอ่อจะบ่ายสองแล้วตะวันจะตกอีกสักหนึ่งชั่วโมงครึ่ง <laughs> ก็ อีกไม่นานก็จะมืดแล้วนะ ก็ไม่รู้ว่าจะเห็นแสงเหนือไหมถ้าไม่เห็นก็โอ้ ช่างมัน แต่ว่าโอเคแล้วผมก็จะเปิดรถไว้ตลอดนะหรือว่าตอนนี้ตอนรอเนี่ยผมก็จะเปิดเครื่องอุ่นไว้ ให้มันอุ่นในนั้นนะ แล้วก็รถก็เปื้อนนะนะแต่ว่าเราไม่กล้าล้างรถเพราะว่า ถ้าเราล้างรถนะ มันอาจจะมีน้ำแข็ง ที่ประตูอะไรทุกอย่างนะ ก็ไม่ต้องล้างอะไรตอนนี้หรอกให้เราไปทางใต้ก่อนแล้วก็ค่อยล้างรถ อ่ะอันนี้ก็อู้ อุ่นสบายดี อาหารมานะเดี๋ยวต้องรีบกลับไปในห้องให้แอมกินข้าว <laughs> แล้วก็ เราจะเช็คดูนะว่ารถมันใช้ไฟฟ้าเยอะแค่ไหนเนี่ย เอ่อจากนี่นะมันเป็นแปดสิบ limit นะอุโมงค์แล้วก็แปดสิบ limit ตั้งนานเลยนะแล้วแล้วก็จากนี่ไปมันจะเป็นหกสิบ limit ตั้งนานไกลเลยจนถึงเนี่ยนะแล้วก็ยี่สิบสองกิโลเมตร อืมผมก็อยากจะรู้นะว่า หน้าหนาวอย่างนี้อ่ะมันจะใช้ไฟฟ้าเยอะแค่ไหน ทุกครั้งตอนเราเริ่มขับนะมันจะมีอันเนี้ย setting driver drowsiness detection มันเป็นกล้อง ที่เช็คดูหน้าเรานั่นเนี่ยมันกล้องมันอยู่ข้างบนเนี่ยนะ แล้วก็มันจะเช็คดูว่า เราดูถนนไหมแต่ว่ามันไม่ดีหลายครั้งนะผมก็ดูถนนโดยเฉพาะกลางคืนนะแล้วมันก็จะมันก็จะเตือนว่าเออดูถนนนะแล้วก็เพราะฉะนั้นอ่ะผมก็จะปิดทุกครั้งเลยขนาด Nio เขายังแนะนำเลยปิดฟีเจอร์เนี่ย เออแต่ว่า เออมันจะลืมทุกครั้งอ่ะเราก็ต้อง เปิดเราก็ต้องปิดตลอดเลยนะแล้วก็อีกอย่างนะนะเอ่อ drive mode ผมจะใช้ custom มันก็เหมือนกันมันจะกลับไปที่ comfort ทุกครั้งเลยนะ reset เนี่ยนะก็แปลกเพราะว่า setting อย่างอื่นมันก็จำได้แต่ว่าสองอย่างนั้นนะมันจะลืมตลอดเลย เรากลับมาที่ Lyngen North นะ แล้วก็ นะเราใช้ ห้าจุดสี่ กิโลวัตต์ hour นะ แล้วก็ระยะทางเป็น ยี่สิบสองจุดแปด กิโลเมตร แต่ว่าคันนี้มันนับ สองเปอร์เซ็นต์น้อยไป ก็ถ้าเราบวกลบคูณหารทุกอย่างนะ มันจะเป็น สองร้อยสามสิบสอง วัตต์เอาต่อกิโลเมตร ก็ไม่ค่อยแย่มาก <laughs> ถ้า นึกถึงว่ารถมันใหญ่นะ แล้วก็ข้างนอกก็หนาวด้วยอ่ะ โอเคตัวนี้เข้าบ้านเข้าบ้าน Good morning ตอนนี้เรายังอยู่ที่ Lyngen North นะ เราเพิ่งจะ check out นะ แล้วก็ ที่นี่นะ ก็เราอยู่นี่ตั้งสี่คืนแล้วนะ <laughs> วันนี้กำลังจะกลับบ้านแล้วนะ แล้วที่นี่อ่ะ เงียบสบายดีนะ ผมชอบบรรยากาศ บรรยากาศดีมากเลย มันไม่ค่อยมีหลายห้อง ที่เช่าอ่ะ แล้วระหว่างอยู่ที่นี่นะผมก็ได้ชาร์จ รถใช้ สาย ฉุกเฉินนั่นนะ มันก็ช้าหน่อยแต่ว่า ตอนนี้ก็เราก็เริ่มแบตเตอรี่เกือบเต็มแล้วนะ มันต้องใช้ไฟฟ้าเยอะหน่อยตอนอุ่นรถ ก็มี เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ plan ตอนนี้นะคือ เราจะไปทรุมเสนะ ยักษ์ตสลูชันไปอยู่ใกล้ๆสนามบิน เราจะขับไปทรุมเสแล้วก็แอมจะบินกลับจากทรุมเสแล้วผมก็จะขับ กลับไปคนเดียวนะก็จะได้ขับ ไกลหน่อยขับเร็วหน่อย ตอนนี้ก็ check out เรียบร้อยทุกอย่างแล้วไปทรุมเสได้ เรามาถึงแยกต่อสตูชันเตอร์นะกำลังชาร์จที่นี่นะ ห้าสิบ กิโลวัตต์ แล้วก็เรามีเวลาที่นี่ประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงครึ่งเลยนะ flight มันจะออกอีกตั้ง เดี๋ยวเช็คดูเวลานะ โอเค อีก อีกตั้ง สี่ ชั่วโมง แต่ว่าเราก็น่าจะเตรียม เอ่อ ไม่รู้อะเรามีเวลาสักหนึ่งชั่วโมงครึ่งที่เนี่ย น้าแอมก็อยากจะมากินร้านอาหาร Thai หิวนะ แอมนี่หิวตลอดเลยทุกสองชั่วโมง แล้วก็ผมก็เลือกกินจากบุฟเฟ่ต์นะหรือว่าไม่ใช่บุฟเฟ่ต์หรอกแต่ว่าที่มันทำเสร็จแล้วจะได้ อาหารเร็ว แล้วก็แอมก็กิน เอ่อ ต้มยำกุ้ง น่ากิน เราเพิ่งจะ ไปสนามบินนะนะ แล้วก็ผมก็ได้เช็คอิน เมียหรือว่าแอมนะเช็คอินแล้วนะ กระเป๋าส่งทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว ผ่านผมก็รอให้แอมผ่านเอ่อ security control ก่อน แล้วก็ ตอนนี้ก็เขาก็ต้องรอสักหนึ่งชั่วโมงแล้วนะกว่าจะขึ้นเครื่องนะแล้วตอนนี้ผมก็จะขับกลับไปบ้านคนเดียวนะ <laughs> ก็แปลว่าน่าจะขับไปได้เร็วนั่นแหละเพราะว่า ผมอดทนได้ นาน ไม่ต้องเยี่ยวทุกครึ่งชั่วโมง แล้วก็ ไม่หิวทุกสองชั่วโมง <laughs> ก็ดี เอ่อเดี๋ยวเราจะขับไกลนะเนี่ย วันนี้อ่ะอย่างนี้นะ แล้วก็ เอ่อเดี๋ยวเราเช็คดูว่าเราจะไปทางไหนนะโอเคโอเค แล้วก็โอ้จะดีนะตอนหลังจาก baby มันออกมาแล้วคลอดเสร็จแล้วน่าจะได้ไม่ต้อง ไม่ต้อง เอ่อวุ่นวาย เอ่อจะได้พักผ่อนบ้าง ไม่ต้องวุ่นวายอะไร กินข้าวตลอดเยี่ยวตลอดนี่เออ สบายนะถ้าเด็กคลอดมาแล้วนะ แต่วันนี้นี่โอเค เดี๋ยวเราจะขับไปนะไกลนะผมชาร์จแบตเตอรี่ถึงเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะ เราจะขับไปที่ ที่ Sveberg Auto ที่ที่มันมี High Power Charger ที่เรามีปัญหา ตอนขามาน่ะกับรถคันนี้อ่ะ อันนั้นอ่ะมันเป็น High Power Charger ที่เดียวนะ <laughs> อีกนานเลยกว่าเราจะได้ชาร์จ High Power Charger ก็ต้องมันก็สำคัญต้องไปชาร์จที่นั่น แล้วก็วันนี้เราก็จะ นั่งเรือที่หนึ่งนะก็ อยากจะให้มันทันที่นั่นนะ ถ้าไม่ทันนี่ก็ต้องรออีกตั้งชั่วโมงกว่า แล้วก็เราก็จะไปถึงโรงแรมดึกมาก เราจะกลับไปพักที่โรงแรมที่ เอ่อเฟสเกที่เราไปขามามาเนี่ยก็ที่นั่นมันโอเคหน่อยอ่ะก็ ไปทางโน้นอ่ะ ตอนนี้ก็ต้องขจายกระจาย เรามาถึงนอร์เวกนะกำลังชาร์จที่นี่นะ Teslabjorn Auto ที่เรามีปัญหาตอน <laughs> ขาไปนั่นนะแต่ว่าตอนนี้ ชาร์จสบายเลย โอ้รถมันรับ เจ็ดสิบสี่ กิโลวัตต์ ก็ถ้าแบตเตอรี่อุ่นนี่มันน่าจะรับตั้ง เก้าสิบ กว่ากิโลวัตต์นะแต่ว่า ถ้าเป็น ห้าสิบ กิโลวัตต์ fast charge ผมสังเกตว่ามันมันรับแค่ สามสิบห้า สามสิบหก กิโลวัตต์ก็แปลว่าอันนี้ก็ถือว่าดีนะเนี่ย แล้วก็ต้องเช็คกันนี่นะ หกสิบสองจุดห้า กิโลวัตต์ hour อ่าแปลว่าคราวนี้เราใช้ สองร้อยห้าสิบแปด วัตต์ hour ต่อกิโลเมตรเลย <laughs> โอ้คันนี้ใช้ไฟฟ้าเยอะนะ แต่โอเคตอนนี้ plan คือเฮ้ยไม่ใช่ กดผิดว่ะ เอ่อเราจะนั่งเรือ ที่สกอร์บาร์เกนเฮ้ยกดผิดไอ้อันนี้บอกเฮ้ย โอเคต้องกดอันนี้โอเคเราจะนั่งเรือไปเฮ้ยมันปิ้นเหนืออยู่นี่อ๋อโอเคมันแปลกๆหน่อยนะแต่ว่า ใช้เวลาสักหนึ่งชั่วโมงนะไปที่สกอร์บาร์เก แล้วก็เรือมันจะออกสี่ทุ่มนะแปลว่าเรามีเวลาชาร์จอีกสักสิบห้านาทีแค่นั้นอ่ะ ถ้าเราต้องการชาร์จมากกว่านั้นเราก็ต้องชาร์จหลังจากข้ามเรือไปเพราะว่าถ้าเราจะรอ รอบหน้านี่มันจะดึกไปก็เรือมันไม่ออกบ่อยนะเนี่ย กลางคืนนี่เงียบเลยเนี่ย อ่าที่นี่นะที่ Teslabjorn Auto ที่ซ่อมรถเขากระจกมาใส่วะเนี่ย เราจะได้เห็นว่า ทำงานยังไงเนี่ย <laughs> อันนี้มันเป็นเครื่องอ่าสำหรับ wheel alignment นะ แล้วก็มีอะไรกันอืม อืมก็มีแค่นั้นมั้ง แต่ว่าเฮ้ยเดี๋ยวเราต้องไปนะ เราต้องออกไปห้าสิบห้าโอเคอีกสามนาทีอ๋อเตรียมตัวแล้ว เราขึ้นบนเรือนะ แล้วก็เมื่อกี้มันเป็น ห้าสิบแปด นะ แต่ว่าเนี่ยมันนับตอนเราอยู่นิ่งไง ก็เออจริงๆเราชาร์จอีก ห้า นาทีได้นะเนี่ย <laughs> โอเคตอนนี้ต้องขึ้นไปแล้ว แล้วก็นี้สี่ทุ่มวันเสาร์นะ มันไม่มีอาหารร้อนเลยนะบนเรือเนี่ย ก็มีแต่แซนด์วิช กับกุ้งนะ เย็นฮะ แล้วก็สเวลแหละก็เย็นเหมือนกัน เฮ้ย ที่จริงเราน่าจะเวฟอันนี้นะ มันจะได้ลำหน่อย ไมโครเวฟครับ อืม ลำเลยเนาะ วันนี้นี่ แทบ <laughs> จะไม่มีรถเลยที่เนี่ย มีสามคัน มีคันข้างหน้าคันหนึ่งแล้วก็ข้างหลังคันหนึ่งแล้วก็มีรถบรรทุกคันหนึ่งนะ เอ่อแต่ว่า ผมไม่รู้ว่าน่าจะแซงผู้หญิงคนนี้ไหม เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ย โตโยต้าที่ Norway มันขับโคตรช้าเลยนะ ก็เปอร์เซ็นต์สูงนะที่ คนข้างหน้านี่จะขับช้ากว่าเรา แล้วอันนี้เป็นผู้หญิงด้วยอ่ะ ยกเว้นคนทางเหนือ คนทางเหนือนี่ขับไวขนาดเลยนะ แต่ว่าผมก็ไม่รู้นะ คนนี้จะขับเร็วไหม เดี๋ยวเราอาจจะต้องขับ ข้างหลังเขาหน่อย สักพักหนึ่งแล้วก็ดูว่า ใครจะขับไวขนาดไหน เรามาถึงโคบัลแล้วนะ แล้วก็กำลังชาร์จเราต้องเติมอีกนิดหน่อยก่อนเราจะเดินทางไปที่เฟลส์ก็ได้นะ และที่นี่ ก็ แปลกนะ ป้ายมันมันเขียนว่า open แต่ว่าผมได้ไปจับประตูแล้วมันล็อก <laughs> ร้านอาหารนี่ก็ปิดแล้วนั่นตอนนี้ กี่โมงแล้วเนี่ยห้าทุ่มแล้วมั้ง อ๋อจะจะเที่ยงคืนแล้ว แต่ว่าผมสังเกตนะ อันนี้นะ รถ ของที่นี่นะของร้านอาหารกับ กับโรงแรมนะ มันเป็นรถไฟฟ้านะ อ่า เนี่ย บี วาย ดี ฮะ แต่ผมไม่รู้ว่ารุ่นอะไรเนี่ยหรือว่าเป็นโมเดลไหนนะแต่ บี วาย ดี ผมไม่เคยเห็นนะนะไซส์พอๆกับ อี เอ็น วี สองร้อยนะ Nissan นะผมเคยขับอันนั้นตั้งโอ้หลายครั้งเลยแต่ว่าไม่เคย test บี วาย ดี นะ ฮะผมเคย test ของ อ่ามันชื่ออะไรนะ อ่าแบรนด์ของ เอ็ม จี นะ Psych อ่า อันนั้นนี่โห เสียงดังมากเลยนะ นึกไม่ออกว่าชื่ออะไรอ่ะแต่ว่านี่ บี วาย ดี นี่เดี๋ยวต้องลองยืมนะที่ Norway อ่ะ test ดูว่ามันเป็นยังไง ผมจะให้คุณดูนะว่าผมกะว่าต้องการไฟฟ้าเยอะแค่ไหนเพราะว่ารถมันไม่กะให้เรานะ เเราอยู่ห้าสิบแปดกิโลเมตรจากโรงแรมนะ แล้วก็ห้าสิบแปดแล้วก็คูณ ที่ผ่านมาผมก็สังเกตว่าเราใช้ประมาณสองร้อยหกสิบวัตต์เอาต่อกิโลเมตรนะแปลว่า เราต้องการสิบห้ากิโลวัตต์ hour แล้วก็หารแปดสิบแปดกิโลวัตต์ hour ที่เป็น net capacity ของแบตเตอรี่เนี้ย ก็แปลว่าเราต้องการ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้เรามี ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์แปลว่าถ้าเราขับไปตอนนี้นะ เราจะไปถึงแล้วก็เหลือประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็ดีเอ่อแล้วก็ ตอนนี้นะ เราได้ชาร์จอู้นานแค่ไหนเดี๋ยวเช็คนะอ๋อเอ่อโฟกัสโฟกัส โอ้เราชาร์จยี่สิบเจ็ดนาที <laughs> อ่าอ่าโอเค อ่าผมก็รู้สึกนะว่าโอ้ ถ้าใช้ชาร์จอย่างนี้มันช้านะเนี่ยเรารับแค่สามสิบ หก สามสิบห้า สามสิบหกกิโลวัตต์นะตอนแรกมันเป็นสี่สิบแล้วก็ตอนนี้ไม่รู้ทำไมมันชาร์จช้าเนี่ยเออไม่รู้แบตเตอรี่ heat หรือว่าอะไรไม่รู้แต่ว่าอ๋อแปลว่า พรุ่งนี้นะ เราต้องพยายามเริ่มแล้วก็มี ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบตเตอรี่เพราะว่าเราต้องข้ามโซนที่มันไม่มี high power charger เลย ผมก็ไม่อยากจะรอนานนะ <laughs> แต่ว่าตอนนี้ก็ อ่ะมีพอแล้ว เรามาถึงเฟสกันนะ แล้วก็ตอนนี้นะ กี่โมงแล้ววะอ๋อตีหนึ่ง เราเริ่มจากทรุมส์ ห้าโมงครึ่งนะ เราใช้เวลาเจ็ดชั่วโมงครึ่ง และตาม Google นะ เราจะใช้เวลาเจ็ดชั่วโมงกับสิบนาที แต่ว่าเราก็ขับเกิน limit นิดหน่อย แต่ไม่เยอะนะ ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์เกิน limit แล้วก็เราก็ได้ชาร์จ ก็แปลว่า ถ้ามันระยะทางประมาณนี้เราก็ดู Google ก็ได้นะว่าถ้าเราจะกะว่าต้องใช้เวลานานแค่ไหนอะ โอเค แต่ว่ายังไงเราต้องชาร์จนิดหน่อยนะ เพราะว่า <laughs> สายชาร์จที่ผมเอามาด้วยนะมัน มันชาร์จกระแสสูงสุดคือ ยี่สิบ แอมป์ แล้วผมยังไม่ได้เช็คดูนะว่า ที่สายที่ชาร์จที่โรงแรมมันว่างไหมแต่ว่ายังไงเราก็จะชาร์จนิดหน่อย แล้วก็เราจะ เช็คอินที่โรงแรม แล้วก็ก็รอให้มันชาร์จหน่อยแบบเออแต่ว่า อ๋อ อ๋อ ไฟมันเปื้อนนะผมก็ว่าทำไมไฟมันรู้สึกไม่ค่อยแรงเหมือนเมื่อก่อนอ๋อ เราต้องล้างเนี่ยนิดหน่อยมั้ง A B C.